สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับวันนี้ก็ เจอกันเช่นเคยครับผมได้คลิปอ่าเป็นคลิปที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Twitter ครับ ของคุณสตีฟเบิร์นนะครับแกบอกว่า My thirty year in trading story นะฮะ ก็มีหลายประเด็นที่ผมคิดว่ามันดีมากเลยเว้ยจึงอยากมาแชร์ให้ท่านได้ฟังนะฮะ ผมตั้งชื่อว่าความจริงที่ได้ค้นพบเมื่อเทรดครบ สามสิบ ปีนะฮะ ความจริงที่ได้ค้นพบเมื่อเทรดครบ สามสิบ ปี คุณสตีฟเบิร์นเขา list ไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม ข้อครับ สิบสาม ข้อ ผมตั้งเปลี่ยนเลยเป็น สิบสาม ความจริงก่อนเนาะจะได้เป็นตัวเลขที่สวยนะฮะ สิบสาม ความจริง ที่ได้ค้นพบนะฮะ เมื่อเทรดครบ สามสิบ ปีอ้อเป็นเลขสวยนะฮะ มาดูกันนะฮะข้อแรก คุณสตีฟเบิร์นบอกว่าใครสนใจนะ Twitter กันนะนี่นะฮะ S Joseph Burn นะฮะตามได้คนนี้ขยันทวีตชิบเป่งนะฮะแล้วก็ มีหลายทวีตก็ที่น่าสนใจอยู่นะฮะ เขียนหนังสือหลายเล่มเหมือนกันนะคนนี้นะ ข้อแรกบอกว่า ผม โชคดี I got lucky นะ ผมตีความนี้นะว่า lucky ในที่นี้คือว่า อาจจะ lucky โชคดีที่ได้มาเทรดเหมือนที่ผมเป็นนะ โชคดีที่ได้มาเทรดข้อแรกละสองคือ โชคดีที่ไม่หมดตัวครับโชคดีที่ไม่เจ๊งยับเยินไปก่อนนะ เป็นสองข้อโชคดีที่ ที่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะคือโชคดีได้มาเทรดและก็โชคดีที่ไม่หมดตัวนะครับ อาจจะโชคดีที่ไม่ล้มเลิกด้วยก็ได้นะฮะ สองคือผมได้เรียนรู้ ได้เรียนรู้ หนทางยากลำบากครับ คือการเทรดมันมันเป็นการเรียนรู้ในแบบที่สมบุกสมบันจริงนะ มันคล้ายกับการที่คุณฝึก ฝึกบ่มตัวเองหรือฝึกฝนตัวเองเพื่อที่จะ ให้เป็นนักกีฬา ระดับชั้นแนวหน้า ของ ภูมิภาคนะอาจจะเป็นของภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งอาจจะเป็น ตำบลหรือเปล่าระดับตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัด ถ้าคุณเก่งจริงก็ระดับโอลิมปิกเลยครับอย่างเช่นเรา มาเก็ตวิสาเนาะ น่าเป็นระดับโอลิมปิกจริงๆเก่งมากๆเลยแต่ว่า ถ้าอยากจะอยู่รอด ก็ผมว่าในระดับ ตำบลก็น่าจะไหวอยู่นะ <laughs> ว่า แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ง่ายนะเพราะว่าการเทรดจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพียงแค่การท่องจำ method การท่องจำสูตรการเทรดแล้วไปเทรดได้อย่างเดียวมันต้องมีการ รับมือกับสิ่งที่เรียกว่าความ ผิดหวังฮะ ซึ่งความผิดหวังนี่มันสิ่งที่ผมว่านะ ทำใจยากครับ เพราะว่าเรามีความคาดหวังใช่ไหม <laughs> เมื่อมีความคาดหวังแล้วผิดหวังเนี่ย นะฮะทางยากเลยนะเพราะว่า คุณต้องหนึ่งละคุณต้อง ทำความเข้าใจว่า ธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ สองคือคุณต้องเอาชนะ แรงกระตุ้นของตัวเองครับ เอาชนะความกลัวตัวเองแล้วก็ สุดท้ายเนี่ย ยากคือ คุณต้องบริหารและหาจุดลงตัว ระหว่างบุคลิกคุณ สไตล์คุณแล้วก็ การจับจังหวะตลาดด้วยครับ มันมันมันเป็นเกมที่มันเป็นมันเขาเรียกว่า learning curve ที่มันค่อนข้างยากลำบากนะผมผมชอบผมชอบแบบนี้นะคือว่า ตอนแรกเราก็คิดว่า เรียนรู้เรื่อง method มันมัน มันถ้าเราเรียนจบเนี่ยเรารู้แน่นอนครับยิ่งเรียนไปยิ่งเรียนไปนะ แต่เรียน method เรียน risk management แล้วสักพักเทรดจริงครับปรากฏว่า ยังขาดทุนอยู่ครับเพราะว่าอะไรครับเราลืม เรายังไม่เรียนเรื่องของการ เอาชนะใจตัวเองครับเอาชนะอีโก้ตัวเองครับเนี่ยนะครับ การเทรดมันเป็นทางที่เรียกว่าทางยากครับนะ hard way นะฮะ แบบนี้ฮะ หรือแบบหนึ่งคือว่าเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยนักเทรดคนนี้วงการเทรดนะคือ คนชนะก็มีอยู่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ที่เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเดินลงเหวเลยฮะเพราะว่าอะไรครับ simple ไง ง่าย อะไรอะไรที่บอกง่ายๆลัดๆเนี่ยมักจะ โดนล่อให้ตกหลุมครับแต่ว่าอะไรก็ตามที่มัน เรียนรู้ยากหน่อยแต่ว่าถ้าคุณผ่านได้นะโอ้โหขุมทรัพย์มหาศาลอยู่นี่เลยฮะ แต่ถึงกระนั้นผมก็มองไว้นะคือว่า จริงการเทรดมันก็คล้ายๆกับมันก็สะท้อนมุมมองของคุณนะครับ คุณอาจจะมองภาพนี้ใช่ไหมบางคนอาจจะมองเป็นหญิงชราก็ได้บางคนอาจจะมองหญิงสาวสวยก็ได้นะแล้วแต่เราจะมองฮะ แต่ถึงกระนั้นผมว่าไม่ว่าคุณจะมองเป็นเป็นหญิงสาวหรือคุณจะมองเป็น เป็นหญิงชรา ถ้าคุณอยู่ถ้าคุณแบบ อยู่ร่วมกับมุมมองนั้นแล้วก็ใช้ประโยชน์มันทำเงินได้ผมว่าโอเคหมดเลยนะนะฮะ ต่อมาฮะต่อมา เขาบอกว่าผมได้ ผมได้เรียนรู้ที่จะถ่อมตัวครับถ่อมตัวคือว่าเคารพตลาดนะครับว่าตลาด ตลาดเจ๋งกว่าเราว่ะเรามันเป็นเพียงแค่เศษเบี้ยเล็กน้อยของตลาดนั่นเอง ตลาดให้เงินก็เอาไม่ให้เงินก็ไม่เอา เรียนรู้ที่จะ ละทิ้งอีโก้ตัวเองครับ ต่อมาบอกว่าผมได้เรียนรู้เรื่องของพื้นฐานนะเนี่ยฮะ ผมว่าคนที่อยู่ยืนระยะได้อย่างยาวนานระดับสิบปีขึ้นไปนะผมว่า คุณต้องมีพื้นฐานที่แน่นจริงครับ ซึ่งพวกนี้มันไม่ใช่สิ่งที่คุณไม่ต้องซีเรียสนะมือใหม่เข้ามาบางคนปีสองปีเนี่ย พื้นฐานคุณไม่แน่นหรอกแต่ถ้าคุณยืนได้สักสี่สักสามสี่ห้าปีเนี่ยตลาดจะสอนให้คุณมีพื้นฐานแน่นเองฮะ <laughs> นี่ผมผมมั่นใจนะผมเองนี่ไปมาแล้วเนี่ยเออจริงๆ ตลาดเขาสอนเราให้ ให้เจียมตัวให้ถ่อมตัวนั่นแหละ การถ่อมตัวแหละทำให้เราต้องกลับมาย้อนกลับมาสิ่งที่เรียกว่าพื้นพื้นฐานกับ basic เรียนรู้ที่จะ back to basic ครับ ถ้า basic แน่น การทำเงินก็ไม่ใช่เรื่องยากครับแต่แต่กว่าที่คุณจะมี basic แน่นนะคุณต้องฝึกนะฮะต้องฝึกต้องเจอการ การสอนหนักๆคุณต้องเจอเกมเกมเยอะๆแล้วคุณจะโดนโดนตลาดสอนอย่างหนักแล้วคุณจะ คล้ายๆกับ ปราสาททรายปราสาททรายนี่มันมันการแบบ คุณพูนมันขึ้นมาแบบที่ไม่ไม่มีรากฐานใช่ไหมถึงจุดหนึ่งใช่ไหม น้ำทะเลก็ซัด มันก็ กลับไปที่เดิมเพราะว่าฐานไม่แน่นนะคล้ายๆกันครับ แต่เมื่อไรก็ตามครับเห็นไหมครับ จริงๆชายหาดนั้น หรือตลิ่งอ่ะ มันก็เคยมันก็เคยเป็น เคยเป็นทะเลมาก่อนแล้วเป็นเป็นผืนน้ำมาก่อนแล้วว่าอะไรก็ตามที่ ที่น้ำมันซัดเลยครับน้ำซัดน้ำซัดไปชนตลิ่งตลิ่งตลิ่งก็เยี่ยม ก็ย่อมจะสูงขึ้นสูงขึ้น แข็งแกร่งขึ้นนั่นแหละครับพื้นฐานครับ พื้นฐานต้องเกิดจากการอะไรครับ ทับถมเกิดจากการสั่งสอนเรียนรู้แล้วก็ back to basic นะฮะ ต่อมาก็บอกว่าผมได้ เลิกการ over trade ครับ เลิกการ over trade over trade นี่มัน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 มีพื้นฐานมาจากการที่เราอยากเอาชนะ เราไม่ humble อ่ะเราไม่เจียมตัวเราคิดว่าเราแบบ เราสามารถที่จะเอาชนะได้เราต้องแบบ สู้สู้จนกว่าจะชนะประมาณนี้นะฮะโดยที่ เน้นให้มันแตกหักไปเลยอ่ะคือเราจะไม่ยอมถอยก็ไม่ยอมหยุดนะครับเนี่ย แสดงว่าเราไม่ humble ละเราเราคือส่วนใหญ่มักจะเป็นนักเทรด มือใหม่ๆที่ มีความเชื่อว่าตลาดหุ้นมันเล่นง่ายและเขาเป็นนายเหนือตลาดหุ้น เขาใหญ่กว่าตลาดหุ้นเนี่ยพวกเนี้ยจะจะ overtrade แต่เมื่อไรก็ตามครับที่คุณมีความแบบเออเจียมตัวแล้ว รู้ตัวว่าตลาดใหญ่ตลาดใหญ่กับเราเว้ยเรามันเป็นแค่ตัวจ้อยของตลาดเนี่ยคุณจะ เลิก overtrade ครับ ข้อต่อมา เขาบอกว่าผมได้ค้นพบ time frame ของผมเองครับ time frame นี่มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับ เป็นกรอบมุมมอง ทางกราฟนะครับที่ทำให้ คุณเห็น detail ครับ detail ของโอกาส และก็ detail ของความเสี่ยงครับ ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนก็มันอยู่ที่ว่าคุณมีมุมมองไงคุณ คุณมีสไตล์แบบไหนบางคนเล่นสั้น เล่นสั้นอาจจะมีเป็น time frame ระดับ ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ได้ day trade นะ เป็นชั่วโมงอาจจะเป็นรายนาทีก็ได้แต่ว่าบางคนถ้าเล่นยาวๆเนี่ยอาจจะใช้กราฟ week กราฟ month เลยก็ได้นะ ถ้า swing trade ก็ เป็นกราฟ day อะไรเงี้ยก็ได้เช่นกันนะฮะ time frame ของแต่ละคนนั้นต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้แล้ว คุณมีความสบายใจ คุณเห็นแล้วคุณเข้าใจ คุณตีความออก และคุณไม่เกิดคำถาม พวกนี้บอกกันไม่ได้ครับ คือมันไม่ใช่บอกกันไม่ได้บอกบอกได้คร่าวๆแต่ว่าการที่คุณจะไปเลือก จังหวะซื้อหรือเลือกจุดที่คุณโฟกัสนี่มันมันต้องขึ้นอยู่กับว่า เจตนาและกลยุทธ์คุณครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนก็ ง่ายๆเลยนะ price action นะใช่ไหมบางคนก็เลือกหุ้นด้วย price action ก็อาจจะเป็นอีก time frame หนึ่งบางคนเลือกหุ้นด้วย indicator อีก time frame หนึ่งนะ บางคนอาจจะใช้อะไรอะศาสตร์ของอะไรนะ โอ้มากมายครับมันก็เป็นอีกหลายๆแบบนะครับ time frame ต่างกันเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าความชอบคุณขึ้นอยู่เครื่องมือคุณขึ้นอยู่กับสไตล์คุณ เป้าหมายในการเทรดคุณกลยุทธ์คุณนะเนี่ย time frame แต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าอย่างคุณสตีฟเบิร์นเนี่ยเขาเทรดมาสามสิบปีแน่นอน เขาต้องมีสไตล์ตัวเองครับว่าเขาจะซื้อตรงไหนอะไรยังไง ซื้อตรงไหนที่เขารู้สึกว่าที่เขาได้ไม่ใช่รู้สึกหรอกที่เขา ได้ผลประกอบการดีสุด จริง time frame ที่ดีที่สุดสำหรับคุณมันต้อง มันควรจะเริ่มต้นจากการที่คุณใช้แล้วคุณได้เงินน่ะ การได้เงินมันคือรางวัลครับ ไม่ว่าเมื่อคุณก็เมื่อคุณได้รับรางวัลอ่ะคุณจะชอบไปเองฮะนี่นี่เป็นธรรมชาติมนุษย์ครับอะไรก็ตามที่ไม่ได้ได้รับรางวัลแล้วคุณทำซ้ำได้กลับมา รางวัลซ้ำๆแล้วก็รางวัลอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยคุณจะชอบมันฮะ ต่อมาบอกว่าผมได้ รู้จักการบริหารความเสี่ยงครับนี่สำคัญเลยครับ อยู่รอดได้ขนาดนี้ต้องบริหารความเสี่ยงที่ดีครับ ถ้าไม่บริหารความเสี่ยงแล้วก็เจ๊งยับเยินครับปีแรกก็ไม่รอดแล้วฮะ ผมได้มีการ ทบต้นครับข้อต่อมานะครับก็ คุณสตีฟเบิร์นนี่ สามสิบปีเนี่ยนะ การทบต้นน่าจะทำให้พอร์ตโตมหาศาลจริงๆอ่ะการเทรดให้รวยจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เป็นอะไรที่ มีผลประกอบการในแบบที่เรียกว่า พุ่งทะยานในแบบจรวดนะ ไม่ใช่ครับ การเทรดที่ สำเร็จและยั่งยืนจริงนั้นมักจะ มีพื้นฐานมาจากการทบต้นครับคือคืออาจจะกำไรกำไรไม่มากนะ กำไรไม่มากแต่ว่าทบต้นไปเรื่อยๆเนี่ย บางคน คือคนที่มีมีผลประกอบการเติบโตปีละระดับ อ๋อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมันมันมีน้อยมากครับแต่ว่าถ้าคุณสามารถทำได้สัก ปีหนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าพอได้นะทบไปทบไปเนี่ย ยิ่งเทรดนาน คุณจะมีเวลาเป็นเพื่อนแล้วถ้าคุณมี positive expectancy นะแล้วก็เติบโตเนี้ยกำไรโตทุกปีนะ ยิ่งเทรดนานเนี่ยยิ่งรวยครับ ต่อมาเขาบอกว่าผมได้มีการเรียนรู้และมีการ back test ครับ ข้อต่อมาผมไม่เคยเลิกล้มครับเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาได้ จริงๆการที่อยู่รอบสามสิบปีก็แน่นอนก็ไม่เลิกไม่เลิกล้มแต่การไม่เลิกล้มนี่มันมันจะมีพื้นฐานมาจากการที่ว่า เราเจอช่วงเวลาที่ draw down หนักๆเนี่ยสำคัญนะการเลิกล้มไม่ใช่ว่า เออมันเป็นสิ่งที่ เหมือนกับประโยคลอยๆนะแต่ว่ามันมันมันมีเหมือนกับ ราก รากที่มาทำไมผมจึงไม่เลิกล้มเพราะว่า ผมเอง <coughs> รู้ว่าคือผมบอกว่าผมเดินทางมาไกลละ ไกลเกินถอยกลับแล้วครับผมต้องไปข้างหน้าอย่างเดียว ผมจะหาทางให้ได้ให้สำเร็จให้ได้ครับยังไงซะเนี่ยเนี่ยแหละคือความไม่เลิกล้มไม่ว่า ระหว่างทางผมไม่เจอการ draw down อ่ะ ตั้งใจไว้ปีเดือนหนึ่งทุกเดือนพอร์ตจะโตเป็นบวกเนี่ยแต่ว่า บางเดือนพอร์ตมันติดลบมันก็รู้สึกหดหู่แต่ว่าผมก็ไม่เลิกล้มนะผมจะสู้ต่อไปผมจะ รอให้ตลาดมันดีแล้วผมก็กลับมาทำเงินใหม่ได้เนี่ยเรียกว่าการไม่เลิกล้มนะฮะ ข้อที่สิบสองคือผมได้เจอหนทางตัวเองครับ เจอหนทางตัวเองคือเหมือนกับมีกลยุทธ์การเทรดตัวเอง มีสไตล์ของตัวเอง มีแนวทางตัวเองครับและสุดท้ายคือ ผมได้แชร์ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ครับนี่เป็นสิ่งที่ คุณสตีฟเบิร์นได้ เล่าถึง story การเทรดของเขาสามสิบปีว่าเขา เจออะไรบ้างทำอะไรบ้าง และก็ พบอะไรบ้างครับหยุดมีการ มีการเรียนรู้อ่า มีการหยุดครับ มีการพบเห็น และก็ มีการ มีความพยายามนะฮะและก็เจอตัวเองในสุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมว่า มีประโยชน์นะครับสำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับหรือใครก็ตามที่อยู่ใน ใน ในการเทรดนะอยู่ในอยู่ในสนามการเทรดมาสักปีสองปี แต่ยังไม่สำเร็จเนี่ยผมแนะนำว่าให้ท่านสู้นะสู้ไปเรื่อยแต่ว่า ถึงกระนั้นก็ก็ก็ไม่ไม่หมายความว่าทุกคนจะเป็นนักเทรดที่สำเร็จได้นะแต่ว่าผมว่าถ้าคุณพยายามมากพอครับ ถ้าคุณมีเงินเหลือนะถ้าคุณเงินถ้าคุณไม่เจ๊งก่อนนะถ้าคุณพยายามมากพอแล้วคุณสู้ไปเรื่อยเนี่ยค่อยๆเรียนรู้ คือช่วงช่วง สามสี่ ปีแรกครับสองสองปีแล้วกันบางคนอาจจะใจร้อนสองปีแรกเนี่ยก็ ค่อยๆเรียนรู้ basic ไปก่อนครับ basic ไปก่อนเสียเงินน้อยก่อนจ่ายเงินเพื่อซื้อความรู้ไปก่อนแล้วสักพักหนึ่งอ่ะ เมื่อคุณมีพื้นฐานแน่นแล้วคุณเข้าใจเรื่องของการคุณรู้ว่าเออเนี่ย คุณคุณรู้ว่า time frame คุณ เป็นยังไงนะฮะ คุณมีการบริหารความเสี่ยงที่ดีเป็นยังไงนะเออเอ๊ะมีข้อหนึ่งผมน่าจะข้ามไปคือ ผมเลิกที่จะเสี่ยงมากเกินไปนี่ก็เป็นเรื่องของการแบบมองเกมยาวครับ คือถ้าถ้าคุณมองเกมยาวในระดับสิบปีเนี่ย คุณจะไม่ยอมทุ่มเพื่อที่จะ all in แล้วก็ ทำกำไรก้อนใหญ่แล้วก็โฉบหนีไปหรอกเพราะว่า มันเสี่ยงเกินไปครับ ถ้าคุณมองเกมยาวปั๊บคุณจะคุณจะใส่ใจเรื่องของอะไรครับ เรื่องของ compound return เนี่ยการทบต้นเน้นทบต้นเดินช้าๆแต่มันคงให้มันเติบโตนะฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับทวิตคลิปนี้เอามาจาก Twitter คุณสตีฟเบิร์นนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับที่อยากจะ จริงจังและสำเร็จใน อาชีพเทรดนะครับ สู้ๆนะครับเท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ